เขาบอกเข้าไปลึกเลย ลองดูนะไปะ เข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ โอ้โห เป็นร้อยๆตัวละ โอ้ไฟฉายร้อนมาก ทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นซ้ายมือนี่นะฮะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ย คลิปนี้นะครับ เรามีภารกิจ ตามหาถ้ำเย็นนะครับ อำเภอบ่อทองนะฮะ หรือว่า เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ เหลืออีกประมาณ 20 กว่ากิโลนะก็ถึง โอเคนะครับ ลองตามหาดูว่า ไม่รู้ว่าจะ เจอหรือเปล่านะครับ ที่นี่ถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องนะครับ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะ ที่ทางขึ้นเขา ถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องนะครับ ถ้ำอยู่ด้านบนนู้นนะซึ่งเราเคยมา ถ่ายทำแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เราจะเลยตรงนี้ไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เขาเรียกถ้ำเย็นนะฮะ ผมเดินถามชาวบ้านแถวนี้ก็ หลายคนเลยนะครับ บางคนก็ไม่รู้จัก เขาบอกว่าเลยตรงนี้ไปไหนมันจะมีทางเข้าไปนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมขับรถมาแล้วน่าจะเป็นซ้ายมือนี่นะฮะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ย เป็นทางเล็กๆเข้าไปนะฮะ ป่ะ ลองเข้าไปดูนะ ว่าเป็นทางเข้ามา ลองดูนะครับทางเข้าถ้ำเย็นนะฮะ เขาบอกว่าจะมืดหน่อย ทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เคยมาผ่านตรงนี้บ่อยอยู่นะฮะ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า มีถ้ำเย็นตรงนี้นะครับ ขณะคนพื้นที่บางคนยังไม่รู้เลยครับ ขับรถเข้าไปเนาะ ไม่รู้ทางข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ โอ้ เมื่อกี้ผมขับรถเข้าไปดูรอบหนึ่งแล้วนะฮะ วนรอบเขาเลย ก็ต้องไปถามชาวบ้านแถวนี้อีก เขาบอกว่าขับรถเข้ามา หลังจากถนนใหญ่นะเข้ามาแป๊บเดียวเอง เนี่ยเจอแล้วนะครับข้างหน้าเนี่ย อ๋อผมไปนู่นเลย อ้อมไปนู่นเลยนะ ลองเข้าไปดูเนาะ เพราะว่าขณะคนแถวนี้ขายของอยู่แถวนี้เขายังไม่รู้จักเลยนะครับ ที่นี่เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปบนถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องนะเราเลยมานิดเดียวนะเขาลูกเดียวกันนะครับ เขาลูกเดียวกันเนี่ยจะมี ติดกับเขตวัดนะฮะวัดเขาชะอางนะครับตรงนั้นก็จะมีถ้ำพระนะครับผมก็ไปถ่ายให้ดูแล้วล่ะนะ ตั้งแต่คลิปก่อนโน้นนะหลายเดือนแล้วนะครับ กับถ้ำเขาชะอางทรงเครื่องนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย นี่นะฮะ เขาเรียกถ้ำเย็นนะครับคนแถวนี้นะเขาเรียกถ้ำเย็น บางคนนะครับบางคนจะรู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะ เราลองดูเนาะ ปะ ผมขับเข้ามาดูแล้วล่ะรอบนึงนะครับ ทางจะเป็นแบบนี้นะ โดยรอบนะครับ โอ้ลิงเยอะนะเมื่อกี้ผมเห็นละ ปะ เขาบอกว่ามืดมากเลยข้างในนะฮะ ลองไปดูเนาะ มันเป็นทางเล็กๆทางเข้าอ่ะ อ๋อ ผมถ่ายให้ดู นี่ทางขึ้นนะครับ ผมเคยเห็นอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ ซึ่ง คณะครูอาจารย์นะครับพาเด็กๆเข้ามาทัศนศึกษาอยู่นะฮะข้างในเนี่ย คลิปหนึ่งนะครับ นี่นะโอ้ เย็นจริงครับ ตรงเนี้ยสัมผัสได้เลย เย็น เดี๋ยวผมพาเข้าไปนะ นี่คือ ปากถ้ำนะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะมีหินย้อยนะฮะ ทางเดินขึ้นมา มันเป็นทางเล็กๆนะครับ ส่วนมากจะไม่มีใครรู้ โหเย็นเลยนะ ไม่มีป้ายบอกนะครับว่าถ้ำเย็น โอเค ที่นี่เขาชะอางทรงเครื่องนะครับ และ ตรงนี้คือ ถ้ำเย็นนะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไป ผมเชื่อว่าทุกคนไม่รู้จักแน่นอนนะครับ ต้องใช้คำว่า ถ้ำลับเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เขาชะอางทรงเครื่อง คลิปใน YouTube น้อยมากนะครับ ป่ะผมพาเข้าไปเนาะ เข้าไปค่อนข้างลึกอยู่นะฮะ นี่เราเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหค้างคาว เพียบเลย เห็นไหมครับข้างด้านบน นู่นนะค้างคาว เต็มเลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ เข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ โอ้โห ทางเดินนะก็ต้องระวังนะค่อนข้างลื่นนะ มีน้ำหยดด้วย ค้างคาวเยอะมาก เห็นไหมครับ ค้างคาวเยอะมาก ทำไมดูเหมือนไฟไม่ค่อยสว่างเลย ตอนที่อยู่ข้างนอกสว่างมากอะ โหกว้างมาก กว้างจริงครับแล้วยุงเยอะด้วย ไป เขาบอกเข้าไปลึกเลย ลองดูนะไป นี่คือถ้ำเย็นนะครับ อยู่ที่เขาชะอางค์ เขาชะอางค์ทรงเครื่อง อุ้ย กลายเป็นไฟไม่ค่อยสว่างเลย โอ้โหกว้างมากนะ กว้างเลย ที่ไม่มีน้ำมีตุ่มตั้งไว้เฉยๆพื้นที่โดยรอบนะครับ ข้างในเห็นมองไปไกลๆเห็นมีพระประธานด้วยนะ ครับด้านบน ถ้ำจะเป็นโล่งๆนะครับ โล่งๆแล้วโป่งข้างบน เห็นไหมครับ โอ้โห ปากถ้ำเข้ามาเล็กๆเองอะ ไม่น่าเชื่อนะว่าด้านในจะ กว้างมาก กว้างที่สุดเลยนะฮะ ผมว่า ประมาณพอๆกันกับอะไรนะ ถ้ำ ทำอะไรเดี๋ยวผมนึกชื่อไม่ออก โอ้โห มีทางขึ้นก็เหมือนคล้ายๆบันได ใช่ เขามาทำเป็นทางขึ้น เหมือนเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เห็นพระประธานไหมฮะ โอ้โห ไม่ได้ทะลุไปไหนนะ องค์พระองค์ใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรอยู่ ขึ้นไปปะ ไปไหนได้บ้าง น่าจะไปไม่ได้แล้วล่ะ เขาออกทางเดียว ท่านไหนนะครับเดินทางมาเที่ยว เขาชะอางนะเขาชะอางทรงเครื่องนะครับ เลยมาหน่อยมันจะมีทางเข้านะ ตรงนี้โอ้ แมงจักจั่นเพียบเลย ขึ้นไปด้านบนเป็นแบบนี้ นะฮะ เป็นโถงใหญ่ๆเข้ามา ตัวนี้องค์พระประธานนะครับ ตรงนู้นเห็นไหมฮะ โล่งๆเลยตุนทางเข้ามีแสงริบหรี่ตรงนู้น เล็กๆนู่น ผมถ่ายยาวๆเลยนะ ตรงนี้ เหมือนมีตัวจิ้งหรีดเลยเล็กๆอ่ะเยอะมาก จิ้งหรีดถ้ำ น่าจะใช่ ประมาณนี้เลยนะครับข้างในนี้ ผมนึกว่าจะทะลุไปทางไหน ไม่ได้ทะลุนะครับ อยู่แค่ประมาณนี้เอง นี่คือถ้ำเย็นนะครับ อยู่ตรงบริเวณเขาชะอางทรงเครื่องนะครับ นี่คือทางลงนะ ถ้าปิดไฟก็น่าจะมืดเลยนะครับ ลงไปด้านล่าง ก็ต้อง <coughs> ระวังหน่อยนะฮะเพราะทางมันค่อนข้างที่จะ มันเหมือนมันจะลื่นนะ มันเป็นดินชุ่มๆครับ ผมก็หาจนได้อะเนาะ หาจนเจอเลย ข้างในก็มีประมาณนี้นะครับ ไฟดูไม่สว่างเลยเพราะว่าถ้ำมันใหญ่มากนะฮะ แสงส่องไม่ถึงเลย ด้านในนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนไม่สว่างเลยอะนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้ำ เขาชะอางค์ทรงเครื่องนะครับ ไป ให้เราเดินออกกัน ประมาณนี้เลยนะครับ ผมนึกว่ามันจะทะลุออกไปฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่ง เสียงค้างคาวนะค้างคาวเยอะมากนะครับ เป็นร้อยๆตัวละ โอ้ไฟฉายร้อนมาก ถ้าถ้ำเล็กกว่านี้ไฟมันจะสว่างมากเลยอันนี้มันถ้ำใหญ่มากครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ มืดไปเลย ขนาดไฟของผมเนี่ย โคมใหญ่ที่สุดแล้วนะ ภายใน ไฟฉายที่ผมมี โหร้อนถือไม่ไหว ไปมาทุกถ้ำสว่างนะแต่พอมาเจอถ้ำนี้ผมว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ ถ้ำเนี้ย อู้ด้านบนสวยมากครับ เห็นไหมแสงลอดเข้ามา โอ้โห สวยจริง สวยจริง ตัวนั้นทางเข้านะครับ ที่นี่ถ้ำเย็น เข้าไปผมว่า น่าจะประมาณถ้าไม่100 เมตรก็เกือบ100 เมตรนะครับเข้าไปลึกเลย ไป เราเดินทางออกกัน โหร้อนไฟฉายร้อน วางไฟฉายก่อนโหร้อนมากถือไม่ไหว โห ด้านหน้านะฮะ ของถ้ำเย็นนะครับ ไม่มีป้ายบอก ผมว่าส่วนน้อยนะครับที่คนจะรู้นะ ไป เราเดินทางกลับกันนะครับ ที่นี่คือ ถ้ำเย็นนะฮะ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครรู้จักแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่า ผมหาดูข้อมูลไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีอยู่ในแผนที่นะฮะทั้งสองถ้ำเลยนะครับ ถ้ำปูตากถ้ำหนึ่งไม่มีอยู่ในแผนที่นะครับแล้วก็ถ้ำเย็น ถ้ำเย็นเนี่ยจะอยู่ที่ เขาชะอางทรงเครื่องนะครับแล้วก็ถ้ำปู่ตาก ที่ผมพาไปเมื่อกี้นะ ถ้ำปู่ตากก็ อยู่ที่ ถ้ำวัฒนมงคลนะครับ ตัวนั้นก็ไม่มีอยู่ในแผนที่นะ ตัวนี้คือทางถนนที่ รอบเขาเลยนะครับรอบเขาชะอางทรงเครื่องนี่แหละนะครับ ตัวนั้นก็คือ ทาง ถนนใหญ่นะเส้น ลิงเยอะนะครับวันนี้ เต็มเลยเสียงเขย่าต้นไม้นี่เต็มเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่แหละ ทางที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะทางเข้าถ้ำเย็นนะครับ ประมาณนี้นะ สำหรับถ้ำเย็นเนาะสองถ้ำเลย ถ้ำเย็นแล้วก็ ถ้ำปูตากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ โอเคสวัสดีครับ